สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ beelamsingtv นะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ Super Thanks มาให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมมีห้าประเด็นครับของการเป็นแชมป์ครั้งประวัติศาสตร์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่รอคอยของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นนะครับกับแชมป์บุนเดสลีกาห้าข้อจากมุมมองผู้บรรยายที่อยู่กับบุนเดสลีกาทั้งฤดูกาลครับไปติดตามกันเลยครับ beelamsingtv นำเสนอโดยรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ท่านผู้ชมครับห้าข้อของการเป็นแชมป์บุนเดสลีกาในปีนี้ผมหยิบยกมาครับจากมุมมองที่บรรยายผ่านทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับปีนี้ก็ได้รับมอบหมายเลเวอร์คูเซ่นก็สิบนัดอยู่เหมือนกันนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยอ่านลายมือตัวเองไม่ออก <laughs> ข้อที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับก็คือนักฟุตบอล เข้าใจแผนครับ แล้วก็โค้ชเข้าใจธรรมชาตินักฟุตบอลทั้งสองสิ่งเนี่ยชาบี อลอนโซ่เองได้รับเครดิตเยอะมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเขาเข้าใจลูกทีมขณะเดียวกันนักฟุตบอลในทีมก็ควรได้รับเครดิตเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกันนะฮะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยเพราะว่า ทำงานร่วมกันและนำไปสู่ การเล่นในระบบที่ลงตัวครับก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง ทุกนัดของเลเวอร์คูเซ่นจะเล่นในระบบกองหลังสามคน เล่น midfield play สี่คนนะครับก็คือมิดฟิลด์คู่กลางกับทางวิงแบ็กทั้งสองฝั่ง มีหน้า เป็นตัวแนบนะครับก็คือปีกแนบในนะครับปีก invert สองคน แล้วก็หน้าเป้าหนึ่งคน ตลอดทั้งฤดูกาลครับที่ผ่านมาจนถึงพวกเขาเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์และยังไม่แพ้ใครเลยยี่สิบเก้านัดแรกของฤดูกาลท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเลเวอร์คูเซ่นนั้น เล่น false nine นัดเดียวครับประหลาดสุดแล้วกล้ามากนั่นก็คือเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเหมือนเขารู้ครับว่าพี่สองโทมัสทูเคิลจะทำอะไรใส่พวกเขานะครับก็เลยเล่นในระบบนั้นแล้วฤดูกาลนี้เล่นทุกรายการสี่สิบสามนัดชนะสามสิบแปด เสมอห้าแพ้ศูนย์ ยิงได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามลูกนะครับเสียแค่สามสิบเอ็ดประตู นี่คือการเข้าใจ ซึ่งกันและกันครับนี่คือข้อแรกเป็นปัจจัยสำคัญจริงๆนะครับข้อที่สองครับนั่นก็คือ การยืนระยะของวิธีการท่านผู้ชมเราจะเห็นว่าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในฤดูกาลนี้แทบไม่เปลี่ยนเลยในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยใครได้ติดตามผมผมจะพูดเลยว่า เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเหมือนท็อตแนมฮอสเปอร์เจอสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงละแต่สเปอร์เนี่ยหลุดก่อนเนื่องจากผู้เล่นเจ็บแต่ในขณะเดียวกันเลเวอร์คูเซ่นยืนหยัดด้วยผู้เล่นสิบเอ็ดคนนี้ ได้ตลอดเลยครับไล่เรียงกันแบบจดจำได้ง่ายเลยผู้รักษาประตูคือลูคัส ราเดกี้กองหลังสามคน ซ้ายเป็นเอ็ดมงแทปโซบาตรงกลางโยนาธานทาและขวาก็คือ โอดิอองคอซูนูนะครับซึ่งทั้งสามคนเล่นดีเหลือเชื่อนะครับขณะเดียวกันมิดฟิลด์ทั้งสี่คนนะครับคู่กลางนั่นก็คือเอเซเกล ปาลาซิออสจับคู่กับกรานิตชาก้า ขณะเดียวกัน วิงซ้ายนะฮะอเล็กซ์กิมาโดวิงขวาก็คือเชอร์มี่ฟริมปง ปีก invert ที่แนบในเข้ามาฟอเรนเวียสกับโยนัสฮอฟมัน แล้วก็กองหน้าตัวเป้าวิกเตอร์โบนิเฟสท่านจะสังเกตว่าครึ่งหนึ่ง เป็นคนที่มาใหม่ ครึ่งหนึ่งนะฮะเป็นเป็นมาใหม่แต่ว่าเล่นกันได้ได้อย่างน่าสนใจมากและครึ่งฤดูกาลแรกเลเวอร์คูเซ่นออกสตาร์ทด้วยชุดนี้แทบจะทุกเกมเลย จะมีอยู่เกมหนึ่งที่เป็นเกมใหญ่ด้วยครับต้องเปลี่ยนตัวก็คือเอาโรเบิร์ตอันดิสซึ่งปกติเป็นตัวจริงอยู่แล้วได้เล่นเนื่องจากว่าเอเซเกล ปาลาซิออสนั้นเดินทางกลับไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แล้วก็กลับมายิงตีเสมอได้ฮะลงเป็นตัวสำรองนี่คือวิธีการแล้วหลังจากนั้นสิบเอ็ดตัวเนี่ยนะครับ ได้ทำให้พื้นฐานของทีมเนี่ยมันดีถึงครึ่งซีซั่นฮะจากนั้นอลองโซ่มีทีมที่เสถียรแล้วจับตัวนู้นตัวนี้เข้ามาใส่แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ได้อย่างลงตัวนะครับ ข้อที่สามครับ ต้องชมการแก้ปัญหาครับของชาบี อลองโซ่ พอหลังจากข้อสองฮะ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมีผู้เล่น เริ่มจะมีผู้เล่นบาดเจ็บสัญญาณมาเลยก็คือวิกเตอร์โบนิเฟสไปเล่นทีมชาติไนจีเรีย แล้วยังไม่ทันลงเลยเจ็บจากค่ายฝึกซ้อมเข้าสู่แอฟริกาคัพออฟเนชั่นนี่คือตัวแรกและตัวหนักเลยเพราะว่าโบนิเฟสเล่นดีมากขณะเดียวกันอีกสองคนก็คือคู่เซนเตอร์แบ็ก นั่นก็คือคอสซูนูกับแทปโซบาสองคนนี้ต้องไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่น เกิดอะไรขึ้นครับเขาก็ต้องเอา ฮินกาบิเย่นะครับ มาเล่นแล้วก็อีกคนนึงก็คือสตานิซิตซึ่งทั้งสองคนเนี่ยนะครับ ก็ไม่เคยเล่นในระบบหลังสาม แต่กลายเป็นว่ามายืนแล้วปรับตัวได้ดีมากฮินกาบิเย่หลายคนอาจจะตกใจไอ้ชื่อนี้จริงๆมันสำรองได้ยังไง มีการติดต่อมีข่าวดีกว่านะครับจะบอกว่าติดต่อจริงไหมเราไม่รู้แต่มันมีข่าวให้เราเห็นทั้งอาร์เซนอลเองทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลฮินกาบิเย่เล่นดีมากครับแต่ปีนี้ออกสตาร์ทด้วยการติดโทษแบนและบาดเจ็บทำให้เสียตำแหน่งยาวเลยให้กับทัพโซบาจนกระทั่ง ทั้งสองคนเนี่ยก็คือคอซูนูกับทาง ทัพโซบาเนี่ยต้องไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่น ฮินกาบิเย่หรือฮินกาปีเนี่ยขึ้นมาเล่นจนโดดเด่นมากวิธีการแก้ปัญหาอีกข้อหนึ่งของอลองโซก็คือโบนิเฟสเจ็บและให้แพทริกชิกลงมา แล้วพอเล่นเล่นไปโยนาสฮอฟมันเริ่มหมด ก็มีการปรับสลับตำแหน่งนะครับให้อาร์ตลี่มาเล่นจากเดิมเนี่ยอยู่ซ้ายเนี่ยพิงเชือก กลายเป็นมาอยู่ขวาแล้ววิ่งปาดตัดในให้โลเซกลงมานี่คือวิธีการแก้ของเขานะครับแล้วก็เราเห็นได้ชัดเจนว่าเขาทำได้ดี นะอลองโซ่ทำได้ดีจริงๆนี่คือแผนการนะครับแล้วก็อิเกลเซียสเสริมมาอีกคนเพราะเขารู้ว่าอาการบาดเจ็บของโบนิเฟสเองเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วก็พักไปเกือบสองเดือนนะฮะกว่าจะกลับมาในการต้องใช้พาติกชิกซึ่งพาติกชิกกับโบนิเฟสเล่นคนละวิธีการนี่คือข้อที่สามนะครับ ส่วนข้อที่สี่ท่านผู้ชมก็คือนักฟุตบอลยกระดับกับอลองโซ่บอลได้ทุกคนจริงๆอันนี้น่าประหลาดใจว่าทุกคนเล่นกันได้ดีหมดเลยนักฟุตบอลอ่าอย่างโยนาธานทานี่เคยเป็นบอเลยอะนะครับเฮียบอเลยครับนี่เศรษฐีน้ำมันเลยนะครับ ก็กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่นมากในตำแหน่ง เซนเตอร์ตัวกลางขณะที่คอสุนูจอมเฟอะฟะกลายเป็นคนที่พาบอลไปได้ด้วยตัวเองออกบอลได้เข้าพื้นที่ได้นักบอลอย่างโรเบิร์ตอันดิส เป็นตัวสำรองอดทนในปีนี้แต่พอลงมาเพราะว่า ปาลาซิออสเจ็บก็เล่นดีและไม่เลือกที่จะเตะคนปกติก็เตะทั้งบังเลยนะครับแล้วกนิชาก้ายืดหยุ่นเกมครับ ยืดหยุ่นเกมแล้วแบ็คทั้งสองฝั่งดีแล้วเรื่องของเรื่องก็คือยิงกระจุยเลยในระดับระดับที่ว่ายิงหลักสิบจ่ายหลักสิบ ทั้งตัวของฟริมปง ซึ่งสลับกับนาธานเทล่า ซ้ายไม่เจ็บเลยเล็กซ์กิมาโดเล่นดีมากแล้วเข้าคู่กับทางฟอเรนเวสเป็นคอหอยกับลูกกระเดือกแล้วฟอเรนเวสกับทางโยนาสฮอฟมัน เล่นดีมากครับ ดีสุดๆโบนิเฟส ก็ดีและพาติกชิกลงมาแทนก็ดีครับนี่มันดูแล้วมันลงตัวในทุกตำแหน่งในทุกแดนแต่สิ่งหนึ่งก็คืออลองโซบอลนั่นก็คือวิธีการเล่นสามเหลี่ยมให้ทุกคนนึกถึงพิซซ่านะครับแบบที่เป๊ปเล่นแต่อันนี้เนี่ยเป็นพิซซ่าที่เป็นรอยต่อด้วยการ overload ในทุกตำแหน่งการ overload คือการถอยลงมาเล่นร่วมกับเพื่อนมันมีอยู่นัดหนึ่งที่เจอกับอัลส์บวกเล่นแล้วโดนอัลส์บวกตันกลางเกลี้ยงเลย ปาลาซิออสต้องวิ่งออกไปถามเลยนะครับว่าบอสเราจะเล่นยังไงบอกกับอลองโซ่นะครับตอนนั้นเนี่ยไม่มีใคร overload ลงมาเพราะวิธีการมันถูกปิดการ overload ทั้งหมดสุดท้ายก็ต้านไม่อยู่เนื่องจากพวกเขาเนี่ยใช้ตัวที่วิ่งถอนลงมากันอย่างน่าสนใจจริงๆครับของอลองโซ่นะครับแล้วก็ การเล่นแบบสามเหลี่ยม overload การเคลื่อนไปตามจุดนะครับ การไม่เปลืองพลังงานด้วยการ ใช้บอลเดินทาง นี่คือการสงวนพละกำลังแล้วก็ หลีกเลี่ยงการปะทะอย่างมีนัยสำคัญนี่คือวิธีการนะครับแล้วก็ข้อที่ห้าครับท่านผู้ชมอันนี้ ลืมไม่ได้เลย พวกเขาสามารถสร้าง turning point ได้อย่างตลอดเวลา การเล่นของพวกเขายิ่งเล่นยิ่งมั่นใจเพราะอะไรครับ ชนะท้ายเกมอยู่เป็นประจำ ท่านทราบไหม ท่านก็คงจะเห็นแต่ว่า เฮ้ย ชนะท้ายเกมอีกแล้ว ยิงท้ายเกมอีกแล้ว มีใครเคยนับให้ท่านหรือยังครับ ก่อนหน้านี้บีแหลมสิงห์เคยนับให้นับให้ท่านแล้วนะครับ วันนี้นับอีกทีหนึ่งจนถึงวันนี้ฮะ ยิงนาทีที่ เก้าสิบ บวก สิบสาม ลูกนะครับ ทีมอะไรครับ จะยิงขนาดนี้ และสามารถยิงในนาทีที่ แปดสิบ เป็นต้นไป ยี่สิบห้า ลูก หนึ่งในนั้นก็ สิบสาม ลูกอะที่มันเกิน เก้าสิบ นาทีไปแล้ว เท่ากับว่าในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายบวกทดเวลาบาดเจ็บ ฤดูกาลนี้พวกเขายิงถึง ยี่สิบห้า ประตู นี่คือเลเวอร์คูเซ่นของชาบี อลอนโซ่ว่าทำไมถึงได้ประสบความสำเร็จ แล้วเราอยากรู้เหลือเกินว่าว่าเขาใส่อะไรให้กับนักบอล ทำไมมันถึงได้เนียนเนียบขนาดนี้ครับ นี่คือ ห้า ข้อสำคัญและปัจจัยหลักอีกข้อหนึ่งครับ นอกจากเลเวอร์คูเซ่นจะรักษาระดับมาตรฐานการเล่นแก้ปัญหาได้ นักบอลเข้าใจทุกอย่าง นั่นก็คือ ห้าบวกหนึ่ง อีกข้อหนึ่งข้อนี้สำคัญสุดเช่นเดียวกันฮะ นั่นก็คือผู้เล่น คู่แข่งฮะ มีปัญหาหมดเลย คู่แข่งปีนี้ สาม ทีม โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อน ที่เกือบจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็พลาดนาทีที่ แปดสิบเก้า เนี่ย การเสียจูดเบลลิงแฮมไปแล้วเอเดนแทซิตเองอะไร กลับไปเล่นแผนคือมีแผนของตัวเองคือ สี่ สาม สาม ที่มันโอเคอยู่แล้ว กลับไปเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เจ๊งสิครับ เจ๊งสิครับ ดอร์ทมุนด์ปีนี้เสียหายมาก ขณะเดียวกัน ทีมที่เป็นคู่ปรับสำคัญอีกทีมอย่างอาร์เบไลป์ซิกเอง เสียผู้เล่นถึง สาม คนที่เป็นหัวใจหลัก หลังกลางแล้วก็กลางรุก จะบอกว่าหลังกลางหน้าก็ได้ครับ นั่นก็คือยอสโก กวาดิโอ ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตำแหน่งกองหลังก็ต้องไปหาตัวอื่นมาซีมากองเล่นได้ครับ แต่ว่าก็งั้นๆนะครับ ขณะเดียวกันคอนราดไลเมอร์เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้การจั่วในแดนกลางของมิดฟิลด์ของไลป์ซิกหายไป และแน่นอนครับ การเล่น แดนบนของโดมินิกโซโบสไลที่มาอยู่กับลิเวอร์พูลก็ทำให้ทิ้งรอยแผลใหญ่ให้กับไลป์ซิกเอาไว้ เพราะว่าซิมอนเองก็เล่นน้ำขึ้นน้ำลง และอีกทีมที่สำคัญที่สุดไบเยิร์นมิวนิกฮะ นี่ผิดพลาดบ่อยครั้งจริงๆแล้วเลเวอร์คูเซ่นก็ดีเกินด้วยนะฮะขณะเดียวกันไบเยิร์นมิวนิกที่บอกครับว่าความผิดพลาดเนี่ยมีอยู่หลายจุดด้วยกัน แม้ว่าจะเติมผู้เล่นมาเรียกว่าหนักๆทั้งนั้นนะฮะทั้งคิมมินแจในกองหลังได้คอนราดไลเมอร์มาแล้วก็ได้แฮร์รี่เคนในเกมรุกวิธีการเปลี่ยนอยากจะเล่นไม่ไม่อยากเล่น cut inside ซึ่งจริงๆแล้วโทมัสทูเคิลก็ไม่ได้ผิดนะ ไม่ได้ผิดอะไร แต่เขาก็อยากจะสร้างด้วยด้วยวิธีการของเขานะครับแต่ว่าแล้วมันก็ ผลลัพธ์มันไม่เกิดนะครับแล้วก็มีความผิดพลาดบ่อยจนกระทั่งไบเยิร์นมิวนิกต้องเสียแชมป์ เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ฤดูกาลนะครับถ้าว่า สิบเอ็ด ฤดูกาลที่ผ่านมาได้แชมป์ตลอด จะเป็น สิบสอง สมัยซะหน่อยโดนเลเวอร์คูเซ่นจัดการและนี่คือ ห้าบวกหนึ่ง ทำไมเลเวอร์คูเซ่นถึงเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้จากมุมมองของผู้บรรยายครับอย่างผมบีแหลมสิงห์นั่นเองนะครับเอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิศเอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีสงกรานต์ด้วย รอจะนะสงกรานต์